D D domino.
เดิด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  ผมทีนะครับนักร้องนำวง Jetset'er นะครับเป็นคุณพ่อของน้องทีเจอายุห้าขวบ การที่ลูกๆได้เรียนตั้งแต่เด็กๆผมว่ามันก็ดีเขาจะได้ฝึกให้การพูดให้การเขียนเนี่ยเป็นธรรมชาติโตขึ้นมาต้องทำธุรกิจต้องทำงานต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก
And we'll go around and up to the top, back down and stop.
จริงๆเด็กๆชอบภาษาอังกฤษกันมากนะครับลูกผมก็เรียน English Program อยู่แล้วแล้วเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษติดมาจริงๆแล้วครอบครัวเราเนี่ยก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษกันตลอดเวลาถ้าเขาได้เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์เพิ่มเติมเนี่ยเท่ากับว่าเราใช้เวลาฝึกพูดภาษาอังกฤษเนี่ยแทบจะทั้งวันเลย
D, D. Can you try it with me?
D
D, D,
D
D. Good job.
ที่สนใจในคอร์สเรียนออนไลน์ที่ Phonics First Online เพราะว่ามันสะดวกสามารถดูได้ตลอดเวลาบทเรียนก็สนุกมากทบทวนเมื่อไหร่ก็ได้ รู้สึกยังไงกับการที่ลูกได้เรียนกับเจ้าของภาษาจริงๆเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะว่าด้านสำเนียงเนี่ยแน่นอนว่าเราได้ฟังในสิ่งที่ออกเสียงถูกต้องคุณครูโซฟีเป็นคนอังกฤษเป็นเจ้าของภาษาเขาพูดแบบชัดมากทุกวันนี้ต้องบอกว่าสำเนียงผมเองเนี่ยก็ยังไม่ดีเท่าลูกเลยนะ
Some dominoes. D, D, dominoes. Can you say dominoes?
D D domino.
น้องทีเจก็จะชอบทำกิจกรรมผมเองก็ได้เล่นกับลูกไปด้วยเงี้ยผมรู้สึกว่าชอบข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับนั่นคือเราเห็นว่าลูกๆของเราเนี่ยมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นไม่ว่าจะกับเพื่อนนะครับหรือไม่เวลาที่ไปเจอแบบคนต่างชาติจริงๆเนี่ยเขาก็ไปคุยภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจมากเหมือนกับเขาเป็นเจ้าของภาษาเองเลยจริงๆ
See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a da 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 da.
การที่เราปูภาษาอังกฤษให้เขามีพื้นฐานแน่นตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้เขามีทางเลือกสมมุติว่าอยากจะไปเรียนที่ต่างประเทศเรียกได้ว่ามีพื้นฐานที่ดีมากเลยที่เขาจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษจริงๆผมก็ถือว่าเราได้ปูพื้นฐานให้เขาได้ดีระดับหนึ่งแล้วครับ สำหรับผู้ปกครองคนไหนที่สนใจนะครับคอร์สการเรียนภาษาอังกฤษนะครับก็ขอแนะนำเลยนะครับที่ Phonics First Online มันได้รับความสนุกได้ทำกิจกรรมด้วยกันในครอบครัวและที่สำคัญที่สุดก็คือได้ทักษะภาษาอังกฤษที่ดีขึ้นแน่นอนครับ